สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสุริยะใส Channel ประจำตอนนี้ มาตามกันต่อครับลุ้นระทึกเกาะติดแบบ แทบจะเว้นวรรคกันยากเลยนะครับเพราะว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ปี 2022 ปีนี้เนี่ยไทยเรามีลุ้นตลอดเวลานะครับนาทีนี้ก็ยังต้องลุ้นกันอีกนะครับโดยเฉพาะเฟส 2 หรือรอบ 2 รอบ 16 ทีมสุดท้ายซึ่งเราฉลุยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดชัยชนะนัดที่5นะครับชัยชนะในแมตช์ที่5แต่เป็นชัยชนะ4แมตช์จาก5แมตช์นะครับในรอบแรกเนี่ยเราเข้าเป็นอันดับ2ของตาราง นะครับเพราะเราไปพลิกโค่น เจ้าแม่แห่งแคริบเบียนอย่างโดมินิกันนะครับ3-2 เซตบางคนใช้คำว่าพลิกบางคนใช้คำว่า เหลือเชื่อนะครับเหนือความคาดหมายแต่ว่าถ้าดู5เซต ตลอดทั้งการแข่งขันวันที่เราโค่นโดมินิกันเนี่ย คอมเมนต์นี่อ้างอิงคอมเมนต์ของความเห็นของ ผู้ชม แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเนี่ยนะครับทั้งยุโรปเอเชียอเมริกาเนี่ยต่างบอกเลยนะครับแม้แต่แคริบเบียนเองแม้แต่โดมินิกันเองนะครับเขาก็ยังบอกเลยว่า เราประมาทไทยได้อย่างไรไทยโค่นเซอร์เบียก็โค่นมาแล้วโค่นจีนมาแล้วนะครับแล้วก็ตุรกี ในทัวร์นาเมนต์นี้เราก็โค่นมาแล้วแมตช์แรกนะครับมีถึงขนาดไปตำหนิโค้ชโดมินิกันด้วยซ้ำไปนะว่าคุณประมาทไปได้อย่างไรเพราะไทยชนะใครก็ได้นะครับเพราะทำให้เห็นแล้วนะครับจนหลายคนตั้งฉายาทีมสาวไทยว่าเป็น Queen of Engagement นะครับหรือแจ็คผู้ฆ่ายักษ์บ้างนะครับหรืออาจจะเป็น Monster Team แห่งเอเชียนะครับหรือปีศาจแห่งเอเชียแล้วแต่จ้างไปบางคนก็ตั้งว่าเราเป็น ราชินี5เซตนะครับเจ้าแม่5เซตนะเล่นเกมยาวแล้วก็สามารถเอาชนะได้ล่อลวงคู่แข่งให้ชนะไปเกม2เกม3หรือเกม1ก่อนแล้ว 4-5 เรามาปิดแมตช์เอาเนี่ยก็มีคนอธิบายความแบบนี้ว่านี่คือทีมไทยนะครับซึ่ง ภาพในโซเชียลต้องบอกว่าหลังจากเราโค่นโดมินิกันไปเนี่ยนะครับ อันดับโลกของเราขยับทันทีนะครับเพราะเราได้คะแนนเพิ่มมานะครับแล้วเวลาเขาจัดอันดับโลกเนี่ย เราไปชนะอันดับที่เหนือกว่าเนี่ยคะแนนมันจะบวกเป็นพิเศษแต่เราแพ้เราจะร่วงเลยโดยเฉพาะถ้าแพ้ทีมที่อยู่ต่ำเราไปอีกจากเดิมก่อนแข่งทัวร์นาเมนต์นี้เราอยู่อันดับที่14นะครับหลังจบ แข่งกับโดมินิกันเนี่ยเราขึ้นไปอยู่อันดับที่13นะครับจ่อคอหอยโปแลนด์แล้วนะครับโปแลนด์นี่อันดับโลกอยู่ที่12 230 คะแนน ห่างเราแค่คะแนนเดียวนะครับเราอันดับที่13อยู่ที่229คะแนน14เป็นเยอรมัน15แคนาดานะครับซึ่ง จากนี้ไปเนี่ยครับโดยเฉพาะเฟสที่2หรือรอบที่2แล้วแต่จะเรียกเนี่ยนะครับภาษาวอลเลย์บอลภาษาฟุตบอลอาจจะเรียกต่างกันแต่ในความหมายเดียวกันรอบ2หรือรอบ16ทีมสุดท้ายเนี่ย เราต้องแข่งทั้งหมด4แมตช์นะครับไม่ว่าจะเป็น ที่เราจะเจอเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะครับ แคนาดาเยอรมัน นะครับเซอร์เบียนะครับนี่เป็น4ทีม4แมตช์ที่เราต้องต่อกรด้วยนะครับวันที่4ที่5ที่7ที่8นะครับแข่งที่โปแลนด์เหมือนเดิมย้ายเมืองหน่อยแต่ยังแข่งที่โปแลนด์นะครับ ก็ปรากฏว่า ไปดูตารางการแข่งขันเนี่ยนะครับ วันอังคารที่4เนี่ยนะครับ4ตุลาคม2ทุ่มเนี่ยเราเจอแคนาดา นะครับวันที่5ตุลาคมเราเจอ เยอรมันนะครับ2ทุ่มนะครับแล้วก็7ตุลา2ทุ่มเราเจอเซอร์เบีย นะครับ8ตุลาเราเจอ สหรัฐอเมริกานะครับทั้ง4แมตช์ในรอบ2นี่เราแข่งเวลาเดียวกันหมดคือ2ทุ่มนะครับ4 5 7 8นะครับเราเว้นวรรค1วันได้พักคือวันที่6ตุลาคมนะครับ คำถามก็คือว่าโอกาสของเราเนี่ยนะครับในรอบ2ที่จะผ่านไปรอบ8ทีมเนี่ยนะครับ เราต้องทำอย่างไรบ้างเราต้องเก็บกี่คะแนนเราต้องชนะใครบ้างเนี่ย นะครับเราจะลองวิเคราะห์กันอย่างเงี้ยนะครับว่า ปลายทางของเราเนี่ยรอบ quarter final หรือว่ารอบน็อกเอาท์8ทีมสุดท้ายเนี่ยซึ่งถ้าเราเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายได้เนี่ย นะครับ เราจะคว้าตั๋วไปโอลิมปิกเลย นะครับไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้แต่เราต้องฝ่าด่าน สี่ทีมนี้ได้ก่อนนะครับคือสหรัฐอเมริกาเซอร์เบียเยอรมันและก็แคนาดาที่เราจะเจอรอบ2นะครับแต่ว่าต้นทุนเราในรอบแรกที่เราเก็บมาในสาย B เนี่ยต้นทุนเราเกิดมากมายมหาศาลเมื่อเราชนะ โดมินิกันมานะครับเราชนะ4แพ้1เราอันดับ2ของตารางเนี่ยนะครับ เราชนะโดมินิกันเนี่ยปรากฏว่าเรามีเครดิตมีแต้มบวกมานะครับแต้มบวกอันนี้เป็นแต้มต่อให้เรานะครับที่จะไป มีโอกาสที่จะทะยาน คว้าตั๋วเข้าสู่รอบที่8ทีมสุดท้ายรอบ3ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราแพ้สมมติถ้าเราแพ้โดมินิกันนี่แต้มต่อเราจะไม่มี นะครับแต้มต่อไม่มีเราต้องไปชนะอย่างน้อย3แมตช์ นะครับจาก4แมตช์ในรอบ2แต่พอเราชนะโดมินิกันมาเรามีแต้มต่อมา พอมีแต้มต่อมาเนี่ยเราไปชนะแค่2แมตช์ใน4แมตช์เรามีโอกาสเข้ารอบทันที รอบ8ทีมนะครับเช่น แมตช์ที่1เนี่ยแมตช์แรกที่เราเจอคือ4ตุลาคมเนี่ยนะครับเราเจอแคนาดา ไปดูสถิติย้อนหลังสิครับ เรากับแคนาดาเนี่ยในสถิติเราเจอกันมา3ครั้งนะครับ ในรอบ 2-3 ปีมาเนี่ยนะครับปรากฏว่า ตั้งแต่ปี 46 นู่นเลยย้อนไปตั้งไกลนะครับแล้วก็ปีที่แล้ว 64 แล้วก็ล่าสุดเนชั่นลีกปีนี้3เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับเราชนะรวดทั้ง3ครั้ง ไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับแต่เจอกันสถิติย้อนหลัง3ครั้งเนี่ยครั้งล่าสุดเราชนะ3-0 เซต ค่อนข้างขาด นะครับฉะนั้นวันที่4ตุลาถ้าเราคว้าชัยได้เนี่ยเก็บนัดแรกได้จากแคนาดาเนี่ย โอ้เรามีโอกาสมากมายแล้วแมตช์ที่2 5ตุลาเนี่ยวันพุธถัดไปเนี่ยนะครับ เราเจอเยอรมันนะครับซึ่งถ้าเราเก็บชัยได้อีกเนี่ย โอกาสเข้ารอบแทบจะเกือบจะ 100% นะครับต่อให้2แมตช์เราแพ้เซอร์เบียหรืออเมริกาก็ตามหรือไม่แน่เราอาจจะ แพ้แบบไม่ขาดหรือเราอาจจะชนะก็ได้เพราะเราเคยชนะเซอร์เบียมาแล้ว เคยชนะเซอร์เบียมานะครับแล้วก็ที่สำคัญอเมริกาเราก็เคยเก็บเซตมาด้วยนะครับ ก็ ต้องถือว่าจะว่าไปแล้วผมว่าสดใส อาจจะไม่น้อยกว่าในรอบแรกที่เรา คว้าอันดับ2ตารางมาด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้เป็น สถานการณ์ล่าสุดของทีมไทยนะครับแต่ว่า ผมอยากให้เราดูอันหนึ่งที่ผมคิดว่า ผมพยายามเก็บตกนะครับความเห็นของคนดูกองเชียร์ทั่วโลกนะครับแล้วก็ผู้รู้นะครับผมไม่ได้เชี่ยวชาญไม่ได้รู้มากมายแต่ว่าเป็นแค่คนที่สนใจกีฬาโดยเฉพาะวอลเลย์บอลก็สนใจเป็นพิเศษด้วยเนี่ยและเรื่อง concept ของยุทธศาสตร์เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วยเนี่ยผมยังคิดว่าเราต้องเชียร์วอลเลย์บอลให้มากกว่าที่เป็นอยู่โดยเฉพาะการอัดฉีดการสนับสนุนสปอนเซอร์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับต้องมาแล้วแล้วมันควรจะมาได้แล้วเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอันหนึ่งที่เขาพูดกันมากคือว่าที่เป็นเคล็ดลับของทีมไทย ที่โค่นทีมใหญ่ๆได้จะเรียกว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าในแง่จิตวิทยากีฬาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ก็เราใช้จิตวิทยา กลุ่มจิตวิทยาหมู่เนี่ย จิตวิทยาของทีมเนี่ยได้ดีและให้ความสำคัญ ในแง่ของการใช้จิตวิทยาของทีมเนี่ยข่มคู่แข่ง นะครับแล้วก็พลิกชัยชนะเหนือคู่แข่งหรือความคาดหมายได้นะครับโดยเฉพาะการเล่นเป็นทีมเวิร์กนะครับเราทำแต้มไม่ได้เราก็ไม่เสียใจไม่ชี้หน้าด่ากันผมเคยพูดนะครับไม่ไปหาแพะไม่ไปโกรธกันไม่ไปงอนกันหรือขนาดเคืองกัน ให้คู่แข่งเห็น เราเฉยนะครับเรายิ้มสู้ด้วยนะครับแต่พอเราได้แต้มเนี่ยเราดีใจ เราขอบคุณกันแล้วก็ไม่ overreact จนเกินไปนะครับมันทำให้เห็นว่า เราเล่นอย่างมีความสุขนะครับแล้วเราไม่กดดัน นะครับพอเราไม่กดดันเนี่ย คู่แข่งมันจะกดดันทันที นะครับคนอะไรหว่าตีเสียก็ไม่ด่ากัน นะครับถ้าเก็บแต้มไม่ง่ายไม่ได้เสิร์ฟไม่ข้ามก็ไม่ต่อว่ากันนะครับมันเป็นจิตวิทยากีฬาชนิดอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า หลายประเทศอาจจะไม่ได้ใช้หรือมองข้ามไป อาจจะไปดูแค่ทักษะความสามารถ skill ของผู้เล่น ของเรา ไม่ได้ดูแค่นั้นนะครับเราดูเป็นทีมสังเกตดีครับความอบอุ่นความรักนะครับความสนุกความสุขในการเล่นนะครับความผูกพันกับโค้ชกับสตาฟเนี่ย มันเป็นพลังมันกลายเป็นจิตวิทยานะครับจะโดยตั้งใจไม่ได้ตั้งใจก็ตามเนี่ยนะครับแต่สำหรับผมเชื่อว่านี่เป็นกลยุทธ์หนึ่งของโค้ชเรานะครับที่ต้องการใช้ แท็กติกแบบนี้ในการ ข่มคู่แข่งในทางอ้อมด้วยซ้ำ อย่างลองสังเกตเลยครับบางทีมเนี่ย เซต1เซต2เขาก็รักใคร่กันดี เซต3พอแต้มเริ่มเสียง่ายๆเนี่ยอาการที่อาจจะไม่ค่อย happy นะครับหรือเดินเข้าไปโอบกอดกันแบบ ไม่ได้อินกับมันเนี่ยมันเห็นชัดเลย passion มันไม่ได้มีขนาดของเราไม่ว่าจะได้แต้มหรือไม่ได้แต้มเรามีความสุขกับมัน นะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นเคล็ดลับอันหนึ่ง นะครับเท่าที่สังเกตนะครับซึ่งผมพูดไปตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับตอนที่ผมมาพูดเรื่องวอลเลย์บอลแรกๆเนี่ยผมพูดประเด็นนี้นะครับมัน กีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยมันมากกว่ากีฬา มันเป็นอะไรที่มีหลายแง่มุมที่น่าตีความแล้วก็เอาเป็นบทเรียนสำหรับองค์กร อื่นๆด้วยนะครับเพื่อทำให้องค์กรแข็งแกร่งแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับแล้วอีกการหนึ่งที่ผมคิดว่านี่มาดีและมาถูกทางในเรื่องของการใช้ วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับใน VNL League เนี่ยเราไม่มีตัวไป วัดอัตราการเต้นสภาพการเต้นของหัวใจสภาพกล้ามเนื้อนะครับ เราไม่ได้มีตัวไปวัดตลอดเวลาเวลาจะลงแข่งขันหรือขณะแข่งขัน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปช่วย นะครับอย่างทราบมาว่าทาง บุ๋มบิ๋มนะฮะเซตที่ 4 ที่ 5 เนี่ยบทบาทบุ๋มบิ๋มจะลดลงและถูกเปลี่ยนตัวออกมา พบว่าอัตราการเต้นสูงไปหน่อยแรงไปหน่อย นะครับก็อัตราการเต้นของหัวใจสูงไปหน่อยนะครับก็เลยมีการพักอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวกันช่วงนั้นซึ่งผมคิดว่าอันนี้ดีนะครับมันทำให้เราประเมินสถานะ ความสามารถของนักกีฬาได้แบบเรียลไทม์ ไม่ใช่รอเจ็บนะครับรอล้มแล้วก็ไม่รู้ว่าคนนั้นป่วยคนนั้นเจ็บนะครับอันนี้เหมือนเรารู้ตัวก่อนนะครับซึ่งนี่คือความสำคัญของวิทยาศาสตร์การกีฬาที่ถูกนำมาใช้มากขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าพูดกันมากในกระแสโซเชียลนะครับการอัดฉีดที่ผมคิดว่าแน่นอนแหละนะครับมันอาจจะเป็นหน้าที่ เป็นความสุขของนักกีฬาที่เขาเล่นอยู่แล้วเขามีเงินเดือนมีรายได้อยู่แล้วนะครับผมคิดว่า พูดแบบนี้มันก็ดู ให้กำลังใจกันน้อยไปหน่อยนะครับผมคิดว่าถ้าอะไรที่มันทำแล้วเล่นแล้วเนี่ยแม้จะเป็นความสามารถเป็นหน้าที่เป็นความรับผิดชอบของเขาก็ตามเนี่ยแต่มันทำให้คนไทยมีความสุขได้รับเสียงปรบมือจากทั่วโลกเนี่ย จะอัดฉีดให้เขาบ้างเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยนะครับและทุกวงการกีฬาเนี่ยผมก็เห็นอัดฉีดกันจังกับกีฬาบางประเภทแต่วอลเลย์บอลผมดูยังน้อยไปหน่อยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องไหว้วานผู้เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองดูเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสอะไรนะครับที่จะมีเจ้าภาพและก็ แคมเปญกันเรื่องนี้นะครับผมอยากเห็นมันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่า quarter 2เนี่ยนะครับเฟส2ที่เราจะแข่งในรอบ2เนี่ยแล้วจะเรียกเนี่ยนะครับ เราต้องการกำลังใจมากแล้ววันนี้ผมมั่นใจว่า โอกาสที่เราจะเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์เพื่อคว้าตั๋วไปโอลิมปิกซึ่งเป็นเป้าหมายที่เรารออยู่เนี่ย เป็นไปได้สูงนะครับยังไงก็ตามนะครับอย่าลืม ติดตามวันที่4ตุลาคม 2 ทุ่มวันอังคารเนี่ยนะครับเราเจอกันแมตช์แรกในรอบ2พบกับแคนาดามาให้กำลังใจกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ